เอาได้อยู่นะเนี่ยทุกคนไม่มีคนซื้อจริงดิ <laughs> โอ้โห
看齐墙上写着“秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝。金钱看齐，墙上写着。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแล้วตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันอีกแล้วเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะพาน้องๆนะทุกคนไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะฮะภายในร้านค้ากันนั่นเอง ซึ่งร้านค้านี้นะครับน้องๆมันจะมาทุกๆ 2 ชั่วโมงกันนั่นเอง และตอนนี้ทุกคนจะเป็นเวลาเกือบ2ทุ่มแล้วนะฮะพี่คิดว่าร้านค้าเนี่ยน่าจะใกล้มาแล้วอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนให้เราทำการ warp ไปที่ด่าน shop นะทุกคนที่อยู่ภายใน spawn world กันนั่นเองเพราะว่าร้านค้านะครับน้องๆจะทำการ spawn ตรงจุดนี้นะฮะเป็นจุดประจำเลยนั่นเองนะฮะและตอนนี้นะครับน้องๆเราเนี่ยมีเพชรแบบพร้อมมากๆเลยนะมีตั้ง 4B อะครับน้องๆคือแบบว่าเรานี่โนหนึ่งภายในเซิร์ฟเวอร์นี้มากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่กันบ้างเดี๋ยวน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเองนั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ID เกมเติมเกมออนไลน์ไอเทมโค้ดและอื่นๆอีกมากมายและมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง 11 บาทเท่านั้นครับน้องๆรวมไปถึงมี ID เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องเลือกมากกว่า 8 กล่องเลยทีเดียว ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ID เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ www.ขั้นเทพ.in.th ครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้านมานำเสนอกันอีกแล้วนั่นก็คือ RBZ Shop กันนั่นเองโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายว่าจะเป็นบริการไก่ตัน map Blox Fruits ที่มีให้เลือกมากถึง 8 แพ็กเกจเลยทีเดียวกับราคาเริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้นรวมไปถึงมีบริการ toy code ไอเทมภายในเกม Roblox กันอีกด้วยบอกได้คำเดียวเลยครับน้องๆว่าสุดยอดมากๆเลยรวมไปถึงมีการบริการกลางเริ่มต้นเพียงแค่ 5 บาทเท่านั้นด้วยครับน้องๆติดตามร้านได้แล้วที่ RBZ Shop หรือหน้า Facebook ส่วนตัวครับแต่อย่างแรกเลยครับทุกคนเราต้องทำการรอร้านค้าก่อนนะว่าเมื่อไหร่ร้านค้าเนี่ยมันจะมานะมัน 1 ทุ่ม 59แล้วว่ะทุกคนโอ้โห เรานี่พร้อมมากๆเลยนะอยากได้ร้านค้าจริงๆนะเนี่ยทุกคนเพราะสัตว์เลี้ยงที่เราอยากได้นะทุกคนมันมี damage ที่เยอะมากๆเลยนะฮะใช่แล้วครับทุกคนสัตว์เลี้ยงที่เราอยากได้นะครับน้องๆมันมี damage ถึง1 kill เลยนั่นเองนะซึ่งนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่บ้ามากๆเลยนะครับน้องๆว่าแต่ว่ามันอยู่ไหนวะทุกคน <laughs> มันอยู่ไหนอะทุกคนมันยังไม่ขึ้นมาเลยอะทุกคนโอ้โหไม่เป็นไรครับน้องๆเอาเป็นว่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการวับกลับไปนะฮะที่เจ้าตัวดูเดนโอเอซิสก่อนละกันนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะทำการตีกล่องรอไปแบบพลางๆอะไรประมาณนี้นะฮะก่อนที่ร้านค้าเนี่ยมันจะทำการ spawn ออกมากันนั่นเองและตอนนี้ครับน้องๆร้านค้าก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะน้ำตาจะไหลทุกคนมันเลยเวลามาตั้ง3 นาทีเลยเนี่ยทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูดีกว่าครับน้องๆว่ามีใครมาหรือเปล่านะฮะน่าจะไม่มีนะทุกคนโอ้โห นี่เราเป็นลูกค้ารายแรกเลยทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนทางร้านค้าเนี่ยทุกคนมีการอัปเดตในเรื่องเจ้าตัวสัตว์เข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตัวแรกสุดเลยทุกคน62 ล้านเพชรนะทุกคนที่มี damage แค่149 ทีเท่านั้นนะฮะตัวที่2นะครับน้องๆ339 ทีนะฮะ148 ล้านเพชรกันนั่นเองและตัวสุดท้ายเราครับทุกคนนั่นคือเจ้าตัว Doodle Monkey นะทุกคนที่มีเลือดเนี่ยมากถึง 1.44 Q นะฮะแต่ว่าราคาเนี่ยแพงมากถึง 688 ล้านเพชรกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆ <laughs> เราต้องทำการซื้ออยู่แล้วทุกคนโอ้โหคือแบบว่าพี่นี่เพชรเหลืออยู่แล้วนะครับน้องๆอุ้ยเอาได้อยู่นะเนี่ยทุกคนไม่มีคนซื้อจริงดิ <laughs> โอ้โหอุ้ย out of stock เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆ นั่นหมายความว่าภายในร้านนะครับน้องๆ เราเนี่ยทำการซื้อคนเดียวทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะ ดูดิทุกคนได้มากี่ตัวได้มา 5 ตัวใช่ไหมทุกคน ซึ่ง damage ของมันนะครับน้องๆ มีมากถึง 1.44 Q เลยนั่นเองนะฮะ จริงๆแล้วน้องๆ พี่เนี่ยทำการซื้อตัวอื่นมาด้วยนะฮะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอามันเนี่ยไปผสมผสานนะฮะเป็นเจ้าตัว Dark Matter กันนั่นเอง และเนี่ยคนคือการอัปเดตร้านค้าล่าสุดนะครับน้องๆที่มีการเปลี่ยนรูปแบบของสัตว์นะครับทุกคนให้มี damage มากยิ่งขึ้นกันนั่นเองสำหรับใครที่อยากได้สัตว์ damage 1 Q นะครับน้องๆเนี่ยสามารถมารอร้านค้าออนไลน์ได้เลยนั่นเอง แต่เพียงแค่ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องมีเพชรก่อนนะฮะซึ่งเพชรเนี่ยราคาถูกมากเลยนะ ทุกคนถ้าเกิดเราเข้าไปหาตามร้านค้านะฮะหรือว่าจะมานั่งฟาร์มเองอะไรประมาณนี้นะฮะพี่คิดว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมไว้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Coming up out of my mind, time ain't enough.
บ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high.